ประแจ A ครบเลยเรียบร้อย K มา แล้วคูณไป6นะผม Q มาต่ออีกโอ้โหคูณไป6นะผม มา 5,100 สวัสดีครับผมวันนี้ผมนาซ่าพีเช่นเคยน้องอยู่น้องก้าวคนดีคนเดิมนะไปผมวันนี้เราอยู่เกม Speed Winner นะผมเกมนี้เป็นเกม สล็อต PG เว็บน้องก้าวตรงไม่ผ่านนี้ใครอยากตามไปตามกันในใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผม ไปฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ bet 5กันเลยนะผมจัดไปสัก10หมุนกันเลยนะ ไปครับผมหาทุนไล่ bet ไป เราเรียกว่าเป็นการไล่ bet นะผม บอกเลยสูตรนี้แตกแน่นอนกำไรงามๆไปครับผมใครอยากตามนะใต้คลิปใต้คอมเมนต์ J มาก่อนเลย แล้วคูณไป2ครับผม สวยจัดไปครับผมอีก7หมุนท้าย K มา โอ้ยังขาดทุนอยู่เลยนะผมไป อีก6หมุนนี้จะให้อะไรเราบ้างนะผมมาฮะ K มา <coughs> ยังไงครับผมไปฮะคูณไป3มาผมยังไงไปผมอีก2หมุนท้าย 1 0 K ผม เราเพิ่ม bet ไปต่อเลยจัดไป10หมุนนะผม K มาก่อนเลยแล้วยังไงต่อ scatter ฟรีจะเข้าหรือเปล่าไม่เข้าครับผมไปฮะอีก9หมุนสุดท้ายมา10มาผมยังไง ไปครับผม16แล้วยังไงโอ้455นี่ขยับมาเป็น10แล้วนะ ไม่มีกำไรเลยนะผม ไม่มีกำไรเลยนะไปครับผมเหลือ400กว่าแล้ว300แล้ว bet 10อีก10หมุนไปได้30หมุนนะผมคูณ300มา 10A 10A โคโล ไปครับผมอีก8หมุนสุดท้าย J มาคูณไป5แล้ว K มาคูณไป5แล้วยังไง มาผม900เออมาผมมา900ไป bet 10เลยนะผม900ได้สัก30หมุนนะผม bet 30ไปครับผมมา10มาก่อนเลยแล้ว K มาเต็มแผงคูณไป5ครับผมโอ้มาคูณ5ของนี้1,600ไปครับผม อีก7หมุนสุดท้ายยังไงครับ <coughs> ทุนยัง 2,000 อยู่นะเรายังไม่กล้าขยับ bet นะครับผมไปฮะ J มา แล้ว 10K มาเออสวยอยู่แล้วก็ J มาเก็บ Y ไปอย่างนี้คูณไป6นะผมโอ้900กว่าอุ้ย 2,200ใครอยากตามผมใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะ 4,000 แล้วนะผมทุนนะ แตกมา 4,000 แล้วใครอยากตามนะผมใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์ลิงก์สมัครนะผมบอกเลยนะช่วง bonus time ใจอย่างดี ไปผมคูณไป5มา 2,600นะผมใครอยากรู้ bonus time มีตอนไหนผมสมัครเลยนะใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวไลน์ OA จะส่งช่วง bonus time มาให้นะผม A กับประแจมาแล้วถุงมือไปครับผม ยังไง K มาครับสวยจัด คูณไป6ครับผมมา 3,570 โคตรสวยเลยไปครับผมอีก5หมุน สุดท้าย 4 3 2 10กับ J มาแล้ว K มาต่อ แล้วประแจมา แล้วคูณไป4โอ้โหมาเท่าไหร่ 2,900โอ้โห เอาอีก2สุดท้ายมาเดี๋ยวเราขยับ bet ไป bet 100แล้วผม มา10หมุนสุดท้ายละมาผม bet 100 10หมุนสุดท้ายขอดูหน่อยว่าจะแตกโหดไหม มาแล้ว J มาแล้วยังไง10มาแล้วมีประแจไหมมี K มา มีประแจแถวหนึ่งไหมมี J ขอประแจผม แล้วถึงมือกับประแจ A ครบเลยเรียบร้อย K มาแล้วคูณไป6นะผม Q มาต่ออีกโอ้โหคูณไป6นะผม มา5,100นะใครอยากตามนะผมไปตามกันได้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผมกำไร18,000บอกเลยแตกอย่างดีนะผมสมัครกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ